สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน Alisa Magiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักแรกเดือนมิถุนายนค่ะ 1-15 มิถุนายน 2564 นะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ General Reading สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เนื่องจากเป็นการอ่านดวงแบบภาพรวมนะคะ ดังนั้นขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นค่ะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เอาละค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่านนะคะ ช่วยสื่อสารข้อความนะคะ ผ่านไพ่พลังงานดวงความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมถุนนะคะ ประจำปักแรกเดือน มิถุนายนนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ทราบว่าตนเองอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ สามารถคลิกไป อ่านรายละเอียดที่ใต้ คลิปได้เลยนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ อลิสาทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ เป็นคลิป ดวงความรักคนโสดธาตุลมนะคะ ขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ คนที่มีคู่นะคะ คู่กรณีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวเมถุนเป็นอย่างไรบ้างคะ 9 ถ้วยนะคะ ใบแรก ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงระยะเวลานะคะ ที่ชาวเมถุนได้บริหารเสน่ห์นะคะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็คนเข้าหาเยอะนะคะ ในบางคนนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นอกมั่นใจนะคะ ในตัวเองมากขึ้นเลยนะคะ หลังจากที่คุณเองอะค่ะก่อนหน้านี้น่าจะมีการจบความสัมพันธ์มานะคะ หรืออาจจะไปเจอรักเรา 2-3 คนมาก็เป็นไปได้นะคะ 3 ดาบ ความรักเรา 2-3 คนนะคะ ที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในบางคนเองนะคะ ไปเจอความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่มีการให้มากกว่ารับอะค่ะ อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือเปล่าคะ ที่มีการทุ่มเทนะคะ ให้ใจให้กายให้เงินให้ความรู้สึกนะคะ เป็นการลงทุนกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณอะมองว่า เฮ้ย เขาคือคู่แท้ของคุณ นะคะ คุณรู้สึกมีความผูกพันนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาคนนั้นคือคนที่ฉันตามหานะคะ ฉันตามหามาโดยตลอดแล้วไปเจอเขานะคะ และได้มีการสานสัมพันธ์นะคะ มีการพูดคุย มีการ คุยกันมาสักระยะหนึ่งนะคะ จนกระทั่งกลายเป็นการที่ว่า ต่างคนต่างมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ แต่แล้วนะคะในวันหนึ่งนะก็คือมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณเองอาจจะไปพบไปเจอนะคะว่าเขาเองค่ะอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยทำให้คุณนะคะค่อนข้างที่จะมีความเสียอกเสียใจนะคะ รู้สึกเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ บางคนมีการบล็อกกันแล้วนะคะ บล็อกกันทางโซเชียลมีเดียนะคะ Line Facebook Instagram Messenger นะคะ เป็นการบล็อกกันทางจิตใจด้วยก็เป็นไปได้นะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่คุณน่ะค่อนข้างที่จะ รักมากๆเลยนะคะ หมอรู้สึกอย่างนั้นเนาะ6เหรียญตามมาด้วย2ถ้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีแต่อุปสรรคเต็มไปหมดเลยนะคะ 7ไม้เท้า เหมือนกับคุณพยายามที่จะประคับประคอง นะคะ พยายามที่จะไปต่อ เพราะว่าคุณน่าจะมีความรู้สึกให้กับเขาค่อนข้างมากเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ หมอเองนะคะ มองว่า คุณน่าจะ ถอยออกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้คุณนะคะได้ เปิดใจนะคะ ให้กับคนอื่นๆมากขึ้นนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เรามาส่องความรู้สึกของคนคนนั้นค่ะ คนที่ชาวเมถุน คิดถึงอยู่นะคะ และก็ยังคงอยู่ในส่วนลึกของหัวใจของคุณนะคะว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ เขายังสบายดีอยู่ไหม เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เรามาส่องความรู้สึกกันบ้างค่ะว่าในฝั่งของเขาเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้เขายังสบายดีอยู่ไหม เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย Queen of Pentacles นะคะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงระยะเวลานะคะ ที่เขาค่อนข้างที่จะ โฟกัสกับการอยู่กับตัวเองเนาะ การเก็บเงินนะคะ การสร้างรายได้นะคะ การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ สามไม้เท้า หมอมองว่าเขาน่าจะ ไปเจอรักเรา 2-3 คนด้วยก็เป็นไปได้นะคะ The High Priestess มาด้วยนะคะ มองว่าความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังรู้กันแค่เราสองคนนะคะ เป็น Secret Love หรือ Love Affair ก็เป็นไปได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครือนะคะ การรอคอยใครสักคนหนึ่งที่อยู่ไกลๆนะคะ เขาเองน่าจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรือเปล่าคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นเด็กที่แต่งตัวทันสมัยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คีปลุกนะคะ วางฟอร์มดี เป็นคนดูดีแต่งตัวดีนะคะ วางตัวเป็น วางตัวเก่งนะคะ แล้วก็ลึกลับนิดหน่อยนะคะ เข้าถึงยากนิดนึงนะคะ เขาจะเปิดเผยตัวตนให้กับคนอื่นๆ ได้รู้จักเขามากขึ้น ก็จะต้องเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาโอเคด้วยมากๆ หรือเขามั่นใจว่าเขาอยากที่จะเปิดเผยตัวตนของเขาให้กับคนคนนั้นนะคะ อีกกรณีนึงนะคะ หมอมองนะคะว่าคนคนนั้นของคุณน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ยังอยู่ในใจนะคะ แล้วก็ยังเก็บความรู้สึกรักและคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่ในใจของเขาเหมือนกันนะคะ แต่เขาค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกนะคะ แล้วก็ไม่แสดงออกความรู้สึกนะคะ ความรักที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะมอบความรักและความอบอุ่นให้เหมือนกับคนที่เป็นครอบครัวกันนะคะ 10 ถ้วยนะคะ บางคู่บางคนนะคะ คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ หรือเขาเองอาจจะไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่คนคนนั้นของเขาอะค่ะ มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีลูกด้วยก็เป็นไปได้นะ 1 คน หากไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้วนะคะ เขาเองนะคะ น่าจะอยากที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ แล้วก็กลายเป็นครอบครัวกันได้อะเนี่ยนะคะ อยากให้มันอบอุ่นนะคะ อยากให้มีการดูแลซึ่งกันและกันไปตลอดนะคะ อยากอยู่ด้วยนะคะ อยากจริงจัง อยากมีคอมมิตเมนต์นะคะ แต่เหมือนกับว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เขาน่าจะไปเจอความสัมพันธ์ที่มันนิ่งนะคะ ตัวของเขาเองทำอะไรไม่ได้เนาะ ได้แต่รอคอยนะคะ แล้วก็ถือความรักและความคิดถึงกับใครสักคนหนึ่งที่ยังมีอยู่ในใจของเขาอยู่นะคะ การรอคอยได้กลับมาพูดมาเจอมาพบมาคุยนะคะ คนที่อยู่ไกลๆนะคะ คนที่ไม่ได้เจอกันมาแล้วนะคะ คนที่ห่างหายกันออกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎก็ได้ค่ะแล้วในฝั่งของคุณเป็นยังไงบ้างคะ ชาวเมถุน คุณรู้สึกยังไงเอ่ยตอนนี้ The Sun Judgment Queen of Wands Four of Pentacles Seven of Cups ในปักนี้นะคะหมอมองนะว่าชาวเมถุนเองนะคะค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีความหวัง อยู่เหมือนกันนะกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณเองอ่ะอาจจะ ไปเจอใครสักคนหนึ่งในใจของคุณก็ได้นะ ความรักความสัมพันธ์ที่ มันจบลงไปแล้วแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไปไปมามาไปไปกลับกลับอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเมถุนอ่ะตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่คุณอ่ะ ใช้เวลากับการเก็บเงินนะคะการทำงานนะคะการมอง ถึงอนาคตของตัวเองการก่อร่างสร้างตัวนะคะการเก็บเงินนะคะการเก็บความรักและความทรงจำไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ความรักและความคิดถึงความหึงความหวงความเป็นห่วงใครสักคนหนึ่งนะคะในความสัมพันธ์ที่ คุณยังไม่ปล่อยนะคะมันอาจจะเป็นรักที่ไปไปมามาไปไปกลับกลับเนี่ย judgment เห็นไหมการถูกปลุกโดยโชคชะตานะคะความรักความสัมพันธ์ที่มันหายกันออกไปแล้วแต่มันยังคงลุกขึ้นมาใหม่อีกนะคะคุณมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้แหละเพราะว่า มันยังมีความหวังอยู่อะ เหมือนกับคุณรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยฉันมีหวังอยู่นะ มันก็เลยทำให้คุณอะยังคงอยู่กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไม่มีความรู้สึกว่า ฉันจะต้องไปไหนหรอหรืออะไรนะคะเพราะว่า คุณยังคงมีใจความรักและความคิดถึงมันยังคงอยู่ตรงนี้นะคะ7ถ้วยนะคะช่วงนี้อาจจะค่อนข้างคิดเยอะเนาะ ข้อที่1หมอมองว่านะคะเป็นความคิดเยอะแยะนะคะเกี่ยวกับการ อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะอยากที่จะ ต่อยอดธุรกิจตัวเองก็ได้หรือว่าอยากที่จะหาอะไรใหม่ๆทำงานเสริมนะคะอาชีพเสริมธุรกิจทางเลือกนะคะหรือเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะการคิดถึงเรื่องครอบครัวเรื่องหนี้สินเรื่องเงินเรื่องอนาคตเรื่องอดีตนะคะเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะอีกกรณีนึงหมอมองว่าชาวเมถุนในตอนนี้น่าจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เราเลือกด้วยก็เป็นไปได้นะคะ แล้วยังไงต่อนะคะมองว่าช่วงนี้น่าจะคิดมากอยู่เหมือนกันเนาะ อาจจะเป็นภาวะของการคิดมากหรืออาจจะเก็บเรื่องราวต่างๆที่คิดเยอะแยะไปหมดเนี่ยเอาไปฝันด้วยก็เป็นไปได้นะคะการจินตนาการนะคะมันยังคงล่องลอยอยู่นะคะบางคนอาจจะคิดเยอะไปจนมันอาจจะฟุ้งซ่านไปหน่อยประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าเราค่อนข้างคิดเยอะอะช่วงนี้นะคะ คนที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะ หรือไม่นะคะ ก็เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินค่ะ กันพฤษภมังกรค่ะ เรามาดูพลังงาน outcome กันนะคะว่าในปักนี้ค่ะ ชาวเมถุนดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงคะ The Hermit นะคะ ช่วงนี้อาจจะ เก็บตัวอยู่เหมือนกันเนาะ มีอะไรหลาย ๆ อย่างให้คิดนะคะ แล้วก็อาจจะมีความวิตกกังวลเป็นไปได้นะคะ บางครั้งนะคะ บางคืนอาจจะนอนไม่หลับนะ หลับๆตื่นๆ หลับไม่สนิทนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ เพื่อคิดทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ คิดทบทวนความรักความสัมพันธ์ คิดทบทวนในเรื่องของ เรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะ ทิศทางของชีวิต ทิศทางของความรัก จะเป็นไปทิศทางไหนนะ อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ หมอมองนะคะว่า ในปักนี้เมถุนจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ เพื่อคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆนะคะ และพยายามสร้างสมดุลนะคะ ชีวิตของตัวเองนะคะ การงานและก็ความรักนะคะ พยายามประคับประคองนะคะ และก็รอคอยคนที่อยู่ไกลๆนะคะ รอคอยความหวัง รอคอยใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในใจของเราที่เรายังคงไม่ลืมนะคะ รอคอยการกลับมาของเขา รอคอยความรักความสัมพันธ์ที่ ไปไปมามาไปไปกลับกลับอย่างเงี้ยค่ะ ให้มัน พัฒนาขึ้น ให้มัน นิ่งขึ้น ให้มันจับต้องได้มากขึ้น ให้มันมีคอมมิตเมนต์มากขึ้นประมาณนี้นะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลๆก็ได้นะ คนที่ เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาต่างวัฒนธรรม ความแตกต่างกันมากมากๆเลยนะคะ แม้ว่าเมถุนนะ ปักนี้จะมีคนมาพูดมาคุยนะ หมอรู้สึกว่าจะยังไม่ถูกใจหรอกนะคะ เพราะว่า คุณต้องมีคนสักคนหนึ่งที่คุณเลือกไว้แล้วในใจนะคะ คนที่คุณยังไม่ปล่อย และก็ยังคงมีความหวังกับเขาอยู่อะ เนี่ย เป็นช่วงที่คุณได้เปิดโอกาสตัวเองนะคะ ศึกษาดูใจคนอื่นๆ แต่มันยังคงไม่ถูกใจ นะคะ คนที่มีอยู่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ลงตัว ส่วนคนที่เข้ามาใหม่ ก็ไม่ถูกอกถูกใจนะคะ พลังงานที่เข้ามาเพิ่มนะคะ คือชาวลัคนาราศีกันนะคะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูนะ หมอมองนะคะว่าในปักนี้ คงจะ อยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ และก็ ปล่อยให้ เวลา หรือสถานการณ์ต่างๆนะคะ มันตัดสิน ไปด้วยตัวของมันเองน่ะ ต่างคนก็ต่างนิ่งนะคะ แล้วก็รอคอยกันและกันน่ะ หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ จะยังไม่ได้มีการ take action อะไร แต่ passion ยังอยู่ ความรักยังอยู่ ความคิดถึงยังอยู่ ความหวังก็ยังอยู่นะคะ เพราะว่าคุณมองว่าเขาอะ คือแสงสว่างที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณนะคะ มันเลยทำให้คุณยังไปไหนไม่ได้ เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่หมอรู้สึกนะคะ ถาม Oracle กันค่ะ Oracle อยากที่จะแนะนำอะไรคะ ชาวเมถุนในปักนี้ค่ะ <coughs> Oracle แนะนำนะคะใบแรกคือ Open your heart to joy นะคะ Keep going forward your light is shining brightly นะคะ เขาบอกนะคะว่า ในความรักความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะลองเปิดใจไหมนะคะ เพื่อให้ตัวเองได้ ไปเจอแสงสว่าง ที่อยู่ข้างหน้านะคะ หากคุณกล้าที่จะเปิดใจนะคะ ก็ขอให้คุณจงเดินหน้าต่อไปได้เลยนะคะ ความสุขหรือ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ดีๆนะคะ ความรู้สึก หรืออะไรที่มันเป็นแสงสว่างนะคะ ที่ทำให้คุณเหมือนเจอทางออกเนี้ยก็ได้ค่ะ มันจะอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ ขอให้คุณเนี่ยเดินทาง นะคะ take action แล้วก็ทำมันเลยนะคะ ตัดสินใจเลยนะคะ ถ้าคุณเปิดใจแล้วนะคะ ขอเพียงแค่คุณเปิดใจนะคะ คุณจะเจอแสงสว่างนะคะ ที่อยู่ตรงหน้านั้นนะคะ ถาม Lovers กันนะคะ ใบนี้นะคะ When it comes to matters of the heart, there is no right or wrong. Every choice you make expand your understanding of life and love นะคะ Lovers อยากที่จะบอกนะคะว่าเมื่อเกิดสถานการณ์หรือเรื่องราวอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับหัวใจเกิดขึ้นนะคะ มันไม่มีถูกมีผิดอะไรทั้งนั้นนะคะ ทุกๆอย่างหรือว่าทุกๆทางทุกๆการตัดสินใจของคุณนะคะ มันจะเป็นเพียงแค่เรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณเข้าใจชีวิตของความรักมากขึ้น นะคะ เข้าใจชีวิตมากขึ้น เข้าใจความรักมากขึ้นนะคะ ทุกๆคนต้องเจอนะคะ ทุกๆคนต้องอยู่กับมันนะคะ และนี่คือชีวิตของเรานะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวเมถุน หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ชาวเมถุนทุกคน สวัสดีค่ะ